กลายเป็นกระแสให้แฟนๆ ได้ลุ้นกันอีกครั้ง เมื่อเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์มีโมเมนต์น่ารักระหว่างทำคอนเทนต์ กับตี๋บุญยเกียรติ ผู้รักษาประตูแห่งสโมสรฟุตบอลอุทัยธานีทำให้หลายคนอดจับจิ้นไม่ได้ ล่าสุดเบสได้ออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์นี้โดยกล่าวว่า อ๋อพี่ตีคือน้องชายเตะบอลอยู่ที่อุทัยธานี เราก็ไปถ่ายที่อุทัยธานี แล้วเบสกับพี่ตีรู้จักกันอยู่แล้ว ก็เลยถ่ายคลิปด้วยกัน ไม่มีอะไรเลยเป็นพี่น้องไม่มีเลยค่ะ โสดสนิทคือสวยขึ้น ไม่ได้แปลว่ามีความรัก เบสยังได้อัปเดตอาการของคุณพ่อ บาส สมรักคำสิงห์หลังจากป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบว่า ตอนนี้อาการดีขึ้นมากตั้งแต่ต้นปี พ่อดีขึ้นตั้งแต่ต้นปี สบายใจขึ้นเยอะเลย ปลายปีก็จะเครียดแต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นมาก หมายถึงตัวหนูด้วยแล้วคุณพ่อด้วย แล้วคือทุกคนในครอบครัวตอนนี้ก็โอเค เพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ปกติ ไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไรต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตอย่างโบดก็ไปเตะบอล เราก็ทำงานคุณแม่ก็รับงานคุณพ่อก็ไปอยู่กับเพื่อนบ้าง ทุกคนก็เริ่มออกใช้ชีวิตตามปกติ ก็เริ่มใหม่หลายอย่าง ถ้าใครสนิทกับเราก็จะรู้ว่าเราก็เริ่มจัดการอะไรใหม่ๆ อย่างระบบ YouTube ของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เมื่อถูกถามว่าไปสนามบอลไม่มีใครเข้ามาจีบเลย หรือเบสก็กล่าวติดตลกว่า นั่นสิทำไมไม่มีใครมาจีบหนูเลยแปลกเนาะ ก็ฝากไปด้วยนะคะ ถ้าเห็นเราดูดีขึ้นก็จีบได้